เยี่ยมชมบรรยากาศการ ตรงนี้เราอยู่แถวๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ย คลองถมคลองถม แหล่งแหล่งค้าของเล่นแหล่งค้าของ สนุกสนุกกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมายนะครับ ในคลองถมเนี่ยมันมีบรรยากาศแปลกๆเยอะมันมีของแปลกๆเยอะมันมีมันมี มันมีเรื่องราวมากมายที่ที่ที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้เดี๋ยววันนี้สายสืบตลาดสดของเราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จัก คลองถมแล้วก็ตลาดในละแวกใกล้เคียงซึ่งจริงๆมันยังมีอีกหลายหลายตลาดนะครับแต่ว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดินเดินไปดูพร้อมๆกัน ผมก็ไม่รู้นะว่าแตงโมเนี่ยกว่ามันจะมาถึงมือผมเนี่ย มันเดินทางมายังไง แช่ตู้เย็นมาไม่รู้ กี่สิบตู้เย็นละ แต่ที่แน่น้ำยังเยอะยังหวานอร่อย อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรพี่ น้ำจรวด ทำมาจากอะไรอ่ะ
มันมีมะนาวบ๊วยซาซีครับผม
เคยกินหรือเปล่าคะอร่อยค่ะ
ไม่เคยกิน
หรอจะลองชิมไหมคะ
คือเป็นเจ้าดังของที่นี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าคนขาย คือแบบคนซื้ออย่างเยอะอะ
สามห่อเหรอคะ
กินไปเรื่อยเลยทีเนี้ย
อะไรนะคะ
หนึ่งค่ะ
น้ำปลาพริกอร่อยมากคือไม่อยากกินห่อหมก อยากกินน้ำปลาพริกอ๋อ คือผมเคยเห็นแต่ห่อหมกที่แบบเป็นเป็นห่อหมกอ่ะเป็นแบบสามเหลี่ยมอ่ะ อันนี้มันเป็นห่อหมกแบนๆอ่ะแล้วมาปิ้งขาย กลิ่นมันแบบบอกไม่ถูกจริงมันเป็นกลิ่นซีฟู้ด ใช่ไหม
เออมัน
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรสอะไรนะ นั่นแหละ
มันรสจัดกว่าหน่อยนะ
รสจัดไปหน่อย
มันรสจัดรสรสรสจัดกว่าอันห่อหมกทั่วไปอะ
อืม
แต่คือไม่ใช่แบบนักชิมไงพูดไม่ออกเหมือนกันก็อร่อยดี
ทำไมสำเพ็งถึงชื่อสำเพ็งพี่รู้ไหม
โอ้มันมันโบราณเขาเรียกกันมาอย่างเงี้ยนะ
โบราณ
เป็นเป็นพวกคนย่านคนจีนเนี่ยนะ
ย่านคนจีน
เออแต่ไอไอเรื่องลึกเลยเนี่ย ต้องไปดูทางพวกจดหมายเหตุพวกอะไรพวกนี้
เหรอ
เก่าๆแก่ผมมาผมก็เรียกตาม
แล้วพี่เคยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงด่ากันว่าอีสำเพ็ง
เออ
พี่รู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เพราะมัน
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้สายสืบตลาดสดของเราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวทั้งสำเพ็งทั้งคลองถมและตอนนี้เราก็มาจบรายการกันอยู่ที่เยาวราชอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะให้ผมเล็กโชติวันพาคุณผู้ชมไปเจาะไปสืบไปล้วงไปค้นดูตลาดที่ไหนที่คุณผู้ชมสนใจหรือว่าตลาดที่ไหนที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้จักคุณผู้ชมบอกผมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับกด subscribe ตรงนี้ไว้ให้ด้วยเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามการสืบตลาดสดของผมไปทุกๆเทปทุกๆตอนวันนี้ผมเล็กโชติวันหมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ